วันนี้เขาจะเป็นสาวเหนือนะคะที่เขาบอกว่าเขาอยาก
ยังอีก พอพอพอได้รางวัลสิบบาท โดนท้าหน้าเลยโอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้มเลยครับ ตาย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  วันนี้เรามีเกมมาเล่นนะครับช่วงกักตัวโควิดครับเออไม่ใช่ครับไม่ได้กักตัวหรอกอยู่บ้านเฉยๆหยุดเชื้อเพื่อชาติครับอยู่บ้านครับ ไม่มีอะไรเล่นวันนี้ครับหาเกมมาเล่นกันสองคนครับ วันนี้มีเกมตึกถล่มมาเล่นนะครับวันนี้ใครทำล้ม ถือว่าแพ้คนที่ชนะเดี๋ยวมีรางวัลมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารางวัลมันคืออะไรกันนะครับ
เนี่ยว่าจะพูด
เกือบ
เสียงดัง
ตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ หนักแล้วครับผม
อยู่เฉย
ผมเนี่ยหนักแล้วครับ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  เชิญครับ ไปไหนอีกอะ ไปแล้วครับเบอร์สิบห้าครับเบอร์สิบห้าสิบห้าเล็งไว้แล้ว สิบห้าจะออกหรือไม่ออกจะออกหรือไม่ออกจะออกจะล่วงหรือจะออก สิบห้าจะล่วงหรือจะออกโดนไล่แล้ว
ออกเนี้ย
สิบห้าจะล่วงหรือจะล้มครับ เตรียมปิดปากเลยครับตอนนี้ล้มเลยจะปิดปากเลย เอาละครับเอาละครับต้อง save ไปก่อนครับ
พี่ออกก่อนแป๊บนึง
โอ้โดนไล่แล้ว
โอ้ย อยู่เฉย
อุ้ย ดูกันจะยาว
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
แต่ยกให้มันได้ได้ฉาก
ไม่นะ
สวยแล้วพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย
ของง่ายออกได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึ
ทำไมปูเอาออกยากพี่เอาออกมาง่ายแต่วะ อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มันหลุดอีกแล้วหรือเปล่าวะ แน่นปักเลยทีนี้ อุ้ย เฮ้ยอย่าให้ออกออกอย่าอย่าอย่ามาใกล้ โยคิบหาย
บอกมาได้ไหม
อุ้ยหลุดละ
สุสาน
เฮ้อ อย่าอย่าอย่ามา เกือบแล้วครับพี่น้อง ปลอดภัยผมจะไม่อยู่ เอาเลยเอาเลยตามสบาย อ่ะเอาผ้ามาเซฟเสียง โอ้ยกลัวตกใจ รู้ชะตากรรมแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันแน่นมากเลย อันนี้เสียงดังครับเดี๋ยวรบกวนห้องข้างๆเขา เอาผ้ามา ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้ว
หนูจะไม่ยุ่งแล้วค่ะ
ฐานมันไม่ดีนะ
ถ้าใครแพ้ <coughs> โดนทำโทษ แล้วต้องทำตามผู้ชนะด้วย
แน่นทุกอันเลยชิบหาย เอา มันง่ายขนาดนี้ โอ้ แจ๋ว เริ่มขึ้นสูงเรื่อยแล้ว โอ้โห ปึ๊บ ว้าว เอาเสียงแล้ว ยอมเลย มันมาตามมือแล้วอ่ะ
ใครว่านิ้วดันนี่ พี่เอานิ้วดันนะ
ปึ๊บ
ตัวเองเอานิ้วดันนะ
บ้าแล้วเขาทำมือเดียวเขาไม่ได้สองมือนี่
เอาเจ้าของเอานิ้วดันไว้นะ
เอา ของมันต้องออก เฮ้ย โอ้ เหมือนแอบดูมา โอ้โห โอ้โห ไปละ ไป ไป เริ่มเริ่มเอียงแล้วอะ เอ้า ต้องมาฝั่งนี้หน่อยมันเอียงแล้ว เชิญครับ ไม่น่ารอด สมาธิล้วนๆเลย ตายกูตาย
เชิญค่ะ
ดึงออกง่ายมั้ย เอ้า เพราะว่าไง เชิญครับ อย่ากรีดนะครับล้มแล้วอย่ากรีดนะ คิดหนักคิดหนัก โอ้เริ่มดันขึ้นสูงแล้ว ล่วงแม้แต่อันเดียวคือแพ้เลยนะครับ
ตันไปแล้วนะ
ตาย
เป็นตามนี่มา
เฮ้ย เฮ้ย ตาย เอ้า ปึ๊บ ดูกันยาวๆครับผม โอ้โห ร้อยเรียบร้อย แพ้อีกตามเคยครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนแพ้จะ มีอะไรมาให้ครับ บ๊ายบาย เชิญคุณไปเอารางวัลมาเลยครับ มาเลยครับ
หลับตาก่อนค่ะ ห้ามลืมตานะคะ
โอเคครับ
หลับตานะพี่ห้ามลืมตานะ
ต้องมีค่านะครับ
ได้
ซื้อของได้ด้วย
ได้
ทำอะไรอะ
หลับตาห้ามลืมตา
เปื่อนอีกแล้ว
ห้ามลืมตา ห้ามลืมตา
คน ชนะเขาไม่มีสิทธิ์คนคนแพ้ต้องโดนทำโทษดิครับ
ห้าม
คุณจะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้
ห้ามลืมตา พี่ต้องห้ามลืมตา
คุณจะเล่นแบบนี้ไม่ได้
หันมา แต่จะได้เอาเงินไหม
เอามาก่อน
วางมันนี่ปูวาง
อะไรคนแพ้
ปูวางไว้
แต่ที่จะเป็นผม ไม่เอามาเล่น ไม่เอาโหเล่นมาทั้งสองเกมรางวัลกันนะ สิบบาท ไม่เอา
ถ้าอยากได้ก็ต้องยอม
บ้าหรือเปล่า
พี่ต้อง
คนแพ้ต้องโดน
พี่ต้องคนคนชนะ
เนี่ย คนแพ้ต้องโดนเลย
ไม่ คนชนะนะคนชนะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหม
ไม่เอาไม่เอา
คนชนะอยู่เฉยๆค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยมีคนแพ้อย่างเดียวที่
บ้าหรือเปล่า
เหน็ดเหนื่อยต่อการไปหาของมาแล้วต้องไปทำกิริยาอะไรแบบนี้อีก
ดูดิคนชนะกับกลายเป็นคนแพ้ ไม่ต้องคิดมากครับแรกๆง่ายๆอยู่แล้ว ดูดิไม่แพ้อะไรไงตีแรงขนาดนี้ ตายตาย
บ๊ายบายค่ะ วันนี้เขาจะเป็นสาวเหนือนะคะที่เขาบอกว่าเขาอยากขาวปิดเทอม
คนชนะเสือกโดนทำโทษ
ขาวยังคะ
สะใจเลยครับขาว สวยงามเลยครับ ยังอีก พอพอพอได้รางวัลสิบบาท โดนท้าหน้าเลยโอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้มเลยครับ ตายตายตาย